ยิงไฟไปหนึ่ง แทงตายไปดิเรียบร้อย นอนซะชิวเลย สายนอนสายนอนสายนอนอันตรายสโมกกันมาเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย กราบสวัสดีนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องเทพปลื้ม Channel นะฮะในเกม Battlefield V นะครับผมเราอยู่ในสงครามโลกครั้งที่2นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวปืนทอมมี่นะครับผมปืนนี้เลย สุดยอดนะฮะทอมมี่ ต้องทอมมี่หน่อยปืนนี้อย่างเท่มี50นัดใน magazine นะฮะ มาผมเพิ่งเข้าห้องนี้มาฮะ รบกันระหว่างนาซีกับอังกฤษนะครับผมอยู่ฝั่งนาซีนะฮะทุกคน จะมารีวิวปืนทอมมี่ซะหน่อย การแต่งปืนไว้ดูตอนท้ายนะฮะสงครามมาเริ่มต้นขึ้นแล้วฮะ ด้านหน้ามีการปะทะกัน บนคลังเก็บเครื่องบิน รบกับอังกฤษฮะดูเดือดแน่ มันยึดฐานทัพซี ผมวิ่งอ้อมข้างจะตายไปวะเนี่ย อูโดน sniper จาก B ยิงฮะ ขอใช้เป็นทอมสัน ด้านหน้ามีคน ด้านบนมีคนอีก sniper อีกด้านข้าง ลงล่างดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวลอยหลังให้ มีเพื่อนเราคุมได้ฮะ ผมวิ่งลงล่างมาเดี๋ยวลอยหลังพวกมันจบ มันจะตายแบบไม่รู้ตัว อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อย บอกแล้วตายไปไม่รู้ตัวมันล็อกอยู่มันล็อกอยู่แต่มันก็ตายไปฮะ ใช้สโมกกันไว้ก่อน ด้านหน้าเยอะมาก เรียบร้อย เรียบร้อยอีกหนึ่ง ใช้สโมกกันไว้ก่อนสโมกมีอีกด้านบนมี มันมาเป็นรถเพื่อนอู้หลังเข้าหลังเข้า ใช้สโมกกันไว้ฮะ แตกไปแตกไปแตกไปผมเนี่ยสโมกอยู่ ด้านหน้ามี เดี๋ยวลูกแป๊บ คล้ายๆว่าเราจะตายเลย เรียบร้อย โอ้โหหลังเต็มเลยจัดไป5ตัวฮะ ลงไปแป๊บ ลงดิลงดิ โอ้โหหุ้มก่อนเรา เอาหน้าทิ่มไปเลยเว้ย วิ่งอ้อมหลังมัน มันต้องตายแบบไม่รู้ตัวฮะ ลงล่างแบบ อู้ sniper อีกแล้ว smoke กันไว้ อุ้ย เรียบร้อยโอ้โหมันนอนเนียนเลยตกใจหมด ตกใจฮะ น่ามีเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่ง มันดักอยู่ด้านในกัน วิ่งอ้อมหลังมันดีกว่าฮะ เรามีฝั่งเรามีรถถังแคมป์ด้านบนอยู่ได้เปรียบแน่นอน พวกอังกฤษต้องถอยทัพไป เพื่อนเรา เยอะมากเลย ด้านบนด้านบนเห็นป่ะด้านบน สวยปิวไปแล้วอย่าไป ด้านบนด้านบนด้านบน หัวแตกไปหนึ่ง อยู่ไหนอีกวะเนี่ย เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว แตกไปสอง โอ้โหตัวเดียวฮะ แต่มันตายแล้วผมรอหมอชุบ ไปยุ่งบ้าเพื่อน เดี๋ยวสโมกก่อนดีกว่า เฮ้ยด้านหน้ามี แตกไปสองหีไฟเรียบร้อย ด้านหน้ามีอีกด้านหน้ามีอีก หมอใต้หนึ่ง เรียบร้อย ด้านหน้ามีด้านหน้ามี รอแป๊บรอแป๊บกำลังชุบสวย ผมไปเอากระสุนแป๊บ เอาสโมกแป๊บฮะ ได้เรียบร้อย เพื่อนตายด้านนอกกันอะ ยิงกันที่ไหนครับผมว่าหลังเข้าแน่นอน หลังเข้าแน่ เดี๋ยวประทัดเลย ล็อกรอ สวย เรียบร้อย มันขับพุ่มก่อลงล่างไปอ่ะ มันไปแล้ว sniper ยิงมา ต่อไปยึด B กันเพื่อน
Es wird Zeit, das Ziel zu erobern!
กูด้านหน้ามีคน ด้านหน้ามี เจอดิ เรียบร้อยแตกสอง sniper ยิงมาจากด้านหลังด้วยตรงนี้เคลียร์ ค่อยๆเช็คไปฮะค่อยๆเช็คไป ใช้ smoke กันไว้โอ้โหกำลังใช้ smoke กันเลยตายตัวนอนเนี่ย จัดไป18ตัว C น่าจะเคลียร์ทุกคน C เคลียร์ C เคลียร์ C เคลียร์ อยู่คุมได้ละ มา C ด่วนเพื่อนมา C ด่วน ผมใช้ smoke กันไว้ จะได้ไม่มีใครเห็น ทุกคนมานะ C ไม่เคลียร์ละ ด้านหน้าแน่ๆ ยึด C ไปเพื่อนยึด C ไปเดี๋ยวผมไปช่วยดีก่อน ด้านหน้ามีคนด้านหน้ามีคน มันเกือบตายแต่ไม่ตาย โห sniper แรงจัดเลยเมื่อกี้ ด้านหน้ามี
Rauchgranate für euch!
ผมไม่โดนเฉย เรียบร้อย เป็นคนด้านนอก เรียบร้อยโอ้โห ตายตัวหนึ่งซ้อนมา แล้วจัดไป22ตาย7เอง วิ่งหาแป๊บแมปใหญ่มาก ผมรู้ตำแหน่งแล้วไม่อยู่ด้านบน ผมพอรู้ตำแหน่งอยู่ โอ้โห อันดับ3อยู่นะฮะ เพื่อนๆระวังนะ ตะกี้ครับผมครับเพื่อน เรียบร้อย สวยชูไปชูไปสวย ยึดซีมายึดซีมา เตรียมสโมกก่อน ด้านหน้าน่าจะไม่มีคน ตรงนี้เคลียร์ ผมเช็คอยู่ผมเช็คอยู่ แตกไปหนึ่ง ตรงนี้เคลียร์ฮะตรงนี้เคลียร์ คนมาอยู่ด้านบนเหรอ ตรงนี้เคลียร์นะ เพื่อนตายด้านบนอ่ะ รอแป๊บเพื่อนหาทางขึ้นอยู่ กำลังวิ่งขึ้นไปโอ้เพื่อนตายแล้ว ต่อไปยินดี ดีด็อกดีด็อกดีด็อก
Holt euch dieses Ziel, Soldaten!
เรียบร้อย มาฮะมา เอาดีถ่ายดีขึ้นมา โอ้ สวย โอ้โห sniper มันนอนอยู่ตรงเครื่องบินเนี่ย จัดไป26เอง ระวัง sniper เพื่อน ชุบกันด้านหน้าเลย นอนตรงปีกเครื่องบินนะฮะตรงนี้เคลียร์ ต้องมี sniper อีกแน่นอนอ่ะผมได้ยินเสียงอยู่ปอแป๊ะปอแป๊ะอยู่ แต่ก็สอง sniper ตาย โอ้โหรถถัง ลืมไปยึดดีก่อนรถถังแคมป์ ไปด้านหน้ามีคนเห็นแล้ว ไปไหนละ เรียบร้อย มาดิทอมมี่มี50นัดอะ เห็นคนนะ นอนดักเลยจ้าไอ้หนู เรียบร้อยเพื่อนเคลียร์ ยึดดีด่วน ดีปะทะกันหนักมาก
Gegen die Schmerzen, hier! Aufpassen, Leute!
ผมกลัวตายด้วยรถถังอะดิ สวยสวยชุบไฟสวย smoke อยู่ smoke อยู่ smoke อย่างเดียวให้จังหวะนี้ มีคนนะ ด้านหลังหลังหลัง หัวแตกไป ปลอดภัยเพื่อน สวย ด้านหน้าปะทะด้านหน้าปะทะ ด้านหน้าปะทะฮะด้านหน้าปะทะ สีคุ้มอยู่ต่อไปยินดี กูหลังเข้าเห็นแล้วเยอะมากเลย ชุบกันด้วยตายไปแล้ว ด้านหน้ามีใช้สโมกกันก่อน
Zeit für ein bisschen Rauch!
ปลอดภัยเพื่อน
Weiter geht's, Soldat!
มีคนมา เรียบร้อย เรียบร้อย เพื่อนตายฮะ รอแป๊บรอแป๊บใกล้ถึงแล้ว ปลอดภัยเพื่อน sniper จากด้านบนเนี่ย ใช้ smoke กันไว้ก่อน ซีมีคนอยู่ โอ้โหกำลังจะวิ่งออกไปเลยสวย ฆ่าไป35ตัว F น่าจะเคลียร์นะผมว่า F เคลียร์ F เคลียร์ เฮ้ยมีคนด้านหน้าผมเห็นแล้ว sniper sniper มากกว่าหนึ่ง หัวแตกไปหนึ่ง นิ่งไปแล้วมันนิ่งไปแล้ว เรียบร้อย ทำลายที่เกิดเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยจ้ะ คุม เก็บหมด เฮ้ย F มี ผมยิงเพื่อนเรา ใช้ smoke บังหน้าไปก่อน เดี๋ยวช่วยเพื่อนเดี๋ยวช่วยรอแป๊บนึง
Ich versuch's mit einer Rauchgranate!
ปลอดภัยเพื่อน
Wieder bereit.
รีบช่วยกันลบ โอ้โหสวย โดนไททูเอ thank you เพื่อน thank you
Helft mir!
thank you แม่สาวน้อย ต้องไปดีต่อต้องไปดีต่อ เราต้องชนะเท่านั้น ตอนนี้แต้มเราตามอยู่ทุกคนแต้มตามแต้มตาม ดีเคลียร์แล้วสวย ดีเคลียร์แล้วฮะดีเคลียร์แล้วไป C เลย เพื่อนไป C เลย
Unser Ziel! Verteidigt es!
เสียง sniper ด้านหน้า ชัดมาก นี่ไง เรียบร้อย ผมว่าต้องหอคอยนี่น่ารำคาญมากกันด้านบน ล่ามันแป๊บล่ามันแป๊บขึ้นไปล่ามันก่อน เรียบร้อย ตรงนี้เคลียร์แล้ว เจ็บหนักฮะเจ็บหนักโดดสะพานมายูซี
Genau da! Seid vorsichtig!
แล้ววิ่งลงล่างไปเตรียมลอยหลังพวกมัน เพื่อนตายตรงนี้รอแป๊บนึง
Ich hab eine Rauchgranate für euch!
เป็นคนด้านหน้า เรียบร้อย ปลอดภัยเพื่อนปลอดภัย
Jetzt kann's weitergehen!
ด้านในมีด้านในมี ซีเยอะอยู่ซีเยอะอยู่ บนหัวเรา ด้านหน้าด้านหน้ามองไม่เห็นแล้วลูกหมด ผมเห็นแล้วผมพอรู้ตำแหน่งมันอยู่บนหัวเรา ไปไหนละ เรียบร้อยหัวแตกไป ผมอยู่จ้าผมอยู่จ้า เอาสโมกแป๊บ ตานี้ดูเดือดมากทุกคนดูเดือดมาก อยู่ด้านหน้าเราแน่
Ich nehme die Schweine ein!
โอ้โหหลังเข้า ตะกี้หมอระวังหลังเข้านะ อุ้ย โอ้โห โดน sniper ลองด้วยเพื่อนระวังด้วย sniper มา ไอ้เพื่อนผมครับ จำได้ผมจำมันได้ ไอ้ sniper ตายไป ด้านบนเคลียร์ ไป B กันดี
Ich will, dass ihr das Ziel erobert!
กว่าเพื่อน ระเบิดลงแล้วระเบิดลงแล้ว เรียบร้อย ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย ซีโดนนะซีโดนนะ ด้านหน้ามี
Aufpassen, Leute!
ใครเตะระเบิดมาเนี่ย
Ich versuch's mit der Rauchgranate!
ยิงไฟไปหนึ่ง เออแทงตายไปดิเรียบร้อย นอนซะชิวเลย สายนอนสายนอนสายนอนอันตรายสโมกกันมาเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย วู้ฮู้ เกือบตายมันเกือบตายผมย้ายที่ก่อน สโมกหมดแล้วสโมกหมดแล้วสวยแล้ว ซีโดน
Holt euch dieses Ziel, Soldaten!
โอ้ยโดนโดน
Ein Maschinengewehr!
โอ้มันไม่โอ้โหผมยิงวืดมันไม่ตายอุตส่าห์หันหน้าหนีอ่ะ เสียดายอ่ะ จับแมวจับแมวจับแมว ยึดเอไปเพื่อนยึดเอไป
Bewegung, los! Nehmt das Ziel ein!
เราจะไล่ฆ่าพวกมันเอง นี่เสียง sniper แถวนี้อ่ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเห็นละด้านบน แตกไปเรียบร้อย
Es wird Zeit, das Ziel zu erobern!
รถถังด้านหน้า ใช้ smoke กันไว้ให้เดี๋ยวโดนรถถังยิง เตรียมชาร์จ C เลย C มีคนนิดหน่อยอ่ะ เอา smoke ไปก่อน อย่า smoke แป๊บ เดี๋ยวคนมาแล้ว หลังเข้า เรียบร้อย มีคนอีกฝั่งขวา อยู่ไหนละ เรียบร้อยเคลียร์ ปลอดภัยเพื่อน สวย ปั๊บปั๊บด้านหน้ามี อยู่ไหนละอยู่ไหนละ ด้านบนด้านบน เรียบร้อย ไอ้ถังถอยไปดิไอ้ถัง สวย ต่อไปเหลือบี
Holen wir uns das Ziel!
ช่วยบีให้แต่ดีโดนอยู่ เฮ้ยซีมีคนนะ เราจัดไป59ตัวอยู่ โอ้โหสุดยอดแน่ victory ไปฮะนาซีชนะอังกฤษครับทุกคน ผมได้อันดับ2นะฮะฆ่าไป59ตัวตาย11เอามาฮะมาดูการแต่งปืนทอมสันของเรานี่เองนะครับ M1928A1 นะฮะคือทอมมี่เรา มาผมเน้นไม่ต้อง quick zoom ก็ได้หรือจะเล่น quick zoom ก็ได้นะฮะแต่ผมเน้นเป็นสับปืนเร็วนะครับผมแล้วก็เวลายิงผมจะพูดยังไงเดียมันจะเร็วขึ้นนะฮะ ดึงปืนขึ้นมันจะเร็วขึ้นอ่ะจะพูดยังไงเดีย แล้วก็เน้น accuracy นะครับผม accuracy เวลาตรงจะได้ดีที่สุดระยะตรงนะครับผมเน้นไว้แล้วก็เพิ่มกระสุนไป50นัดเลย แล้วก็เน้นนี่เลย Hip Fire เลยฮะยิงแบบไม่ต้องเล็งนะครับผมมันจะดีขึ้น เชื่อผมแต่งตามนี้เลยมันจะดีมากๆครับทอมมี่50นัดรัวให้เลยฮะคุ้มวงในนี่ขวาตายใช้สลบเลยบอกผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายทุกคนไว้รับชมคลิปต่อไปฮะ